เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota AE101 นะครับ AE101 เราเรียกกันติดปาก โตโยต้า3ห่วงนะครับ3ห่วงทนหายห่วงเครื่องดีเกียร์ออโต้ 1.6 ครับ ช่วงล่างใหม่ทั้งหมดครับเจ้าของซ่อมบำรุงให้เรียบร้อยเราก็ไปใช้อีกยาวๆเลยคุ้มๆสีอาจจะมีด้านแดดเลียบ้างครับแลกเกอร์ลอกตามนี้ครับ ก็สีเดิมๆครับไม่ได้ทำสีมาใหม่ ขายกันตามสภาพนี้เลยสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมีมาให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย3ห่วงเกียร์ออโต้ครับราคา 30,000 บาทนะครับคันนี้รุ่นนี้อึดทนนะครับวิ่งทางไกลกันได้แบบสบายๆ แล้วเจ้าของ service ช่วงล่างให้ใหม่หมดแล้วครับใช้อีกยาวเลยทีเดียว ห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าเรียบๆไม่มีรอยชน สะอาดสะอ้านครับเดิมสมบูรณ์รถเดิมๆยางดอกหนาๆใช้ได้อีกยาว สนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองครับติดต่อโดยตรงได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดติดตามถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ